ในที่สุดตำนานแห่งความเร็วก็ได้กลับมาอีกครั้ง เมื่อ Honda เปิดตัวอย่างเป็นทางการกับ สองพันยี่สิบห้า Honda CBR หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ เอ็กซ์ Blackbird รถซูเปอร์ไบค์ที่หลายคนรอคอยกว่า ยี่สิบ ปี และถูกยกย่องว่าเป็นไอคอนแห่งความเร็วในยุค เก้าสิบ S และต้น สองพัน S ครั้งนี้ Honda ไม่ได้เพียงแค่คืนชีพ แต่ยังยกระดับเทคโนโลยีดีไซน์และสมรรถนะให้สอดคล้องกับยุคใหม่อย่างแท้จริง CBR หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ เอ็กซ์ รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมเครื่องยนต์ สี่ สูบเรียง หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า ซีซี ที่ถูกปรับจูนใหม่เพื่อมอบพลังแรงม้าสูงสุดกว่า สองร้อยสิบ แรงม้าพร้อมแรงบิดมหาศาลที่ตอบสนองได้ตั้งแต่รอบต่ำไปจนถึงรอบสูง เสียงคำรามของเครื่องยนต์นั้นยังคงดุดัน แต่ถูกปรับปรุงด้วยเทคโนโลยีไอเสียยูโร ห้า บวกที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้นถือเป็นการผสมผสานระหว่างความแรงและความรับผิดชอบอย่างลงตัว ในด้านดีไซน์ Honda เลือกใช้เส้นสายที่ทันสมัยแต่ยังคงเอกลักษณ์ของ Blackbird ไว้ไม่ว่าจะเป็นแฟริงที่โฉบเฉี่ยว ไฟหน้าเลดคู่ทรงดุดันและท้ายรถที่เพรียวบางสะท้อนความสปอร์ตเต็มพิกัด สีที่เปิดตัวครั้งนี้มีทั้งสีดำด้าน Black Metallic ที่เป็นซิกเนเจอร์และสีใหม่อย่าง Red Pearl และ Blue Titanium เพื่อเพิ่มความหลากหลายสำหรับผู้ขับขี่ ระบบอิเล็กทรอนิกส์ถือเป็นไฮไลท์สำคัญของเจ้า CBR หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ เอ็กซ์ สองพันยี่สิบห้า เพราะมาพร้อมคอมพิวเตอร์สมองกล ไอ เอ็ม ยู หก แกนที่ช่วยควบคุม Traction Control Cornering เอ บี เอส Launch Control และแม้กระทั่งระบบ Wheelie Control เพื่อให้ขี่ได้อย่างมั่นใจทั้งบนถนนและสนามแข่ง หน้าจอ ที เอฟ ที ขนาด เจ็ด นิ้วแบบเต็มสีรองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมฟังก์ชันนำทางและเชื่อมต่อบลูทูธสำหรับการสื่อสาร ในด้านโครงสร้าง CBR หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ เอ็กซ์ ใหม่ใช้เฟรมอลูมิเนียม twin spar ที่น้ำหนักเบาแต่แข็งแรงระบบกันสะเทือนหน้าเป็นโช้ค บี เอฟ เอฟ แบบปรับได้เต็มระบบส่วนด้านหลังเป็นโช้คไฟฟ้าจาก Öhlins ที่สามารถปรับอัตโนมัติให้เหมาะกับสภาพถนนล้ออลูมิเนียมน้ำหนักเบาพร้อมยางสปอร์ตไซส์ใหญ่ ช่วยให้เข้าโค้งได้มั่นใจและเกาะถนนในทุกความเร็ว อีกหนึ่งสิ่งที่หลายคนอยากรู้ก็คือความเร็วสูงสุด Blackbird สองพันยี่สิบห้า ถูกทดสอบแล้วว่าสามารถทะลุ สามร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้อย่างไม่ยาก ถือเป็นการกลับมาทวงบัลลังก์ The Speed Icon อย่างแท้จริงพร้อมระบบเบรก Brembo Stylema Caliper คู่หน้าและดิสขนาดใหญ่ ช่วยหยุดพลังม้าอันมหาศาลได้อย่างมั่นใจ ในส่วนของความสะดวกสบาย Honda ก็ไม่ลืมที่จะใส่ระบบ Cruise Control Riding Modes หลายโหมดรวมถึง Quick Shifter แบบ สอง ทางทำให้การขับขี่ในชีวิตประจำวันราบรื่นไม่แพ้การซิ่งในสนาม น้ำหนักรวมของตัวรถถูกลดลงกว่า สิบห้า กิโลกรัมเมื่อเทียบกับรุ่นก่อนหน้า ส่งผลให้ควบคุมได้ง่ายและคล่องตัวกว่าเดิม สองพันยี่สิบห้า Honda CBR หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ เอ็กซ์ Blackbird ไม่ได้เป็นเพียงการหวนคืนของตำนาน